สิรยาพาเพลินพาชมปราสาท
ยังไม่มีกำหนดจะเสร็จด้วยนะคะ ผู้สร้างคนแรกคือคุณเล็กและคุณประไพวิริยพันธ์ค่ะ ท่านเป็นเจ้าของเดียวกันกับเมืองโบราณนะคะ แล้วก็ช้างเอราวัณที่สมุทรปราการนั่นเอง แล้วก็ที่นี่อยู่ภายใต้การดูแลของเมืองโบราณจำกัด ก็คือเอกชนโดยตรงนะคะ อย่างที่นำเรียนว่าปัจจุบันยังไม่เคยเสร็จมาก่อน และยังไม่มีกำหนดจะเสร็จด้วย เอกลักษณ์ของที่นี่คือสร้างด้วยไม้ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนที่หนูจะพาทุกท่านเข้าไปเยี่ยมชมด้านในของตัวอาคารเนี่ย จะขออนุญาตพามาเยี่ยมชมเบื้องหลังของการสร้างที่นี่ เราจะเห็นตั้งแต่กระบวนการแรกเริ่ม ตั้งแต่การแปรรูปไม้นะคะ แปรรูปเสร็จนำไม้มาแกะสลักที่โรงแกะสลักตรงนี้กันเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตพาเข้าไปเยี่ยมชมจุดนี้เลย แต่ว่าเบื้องต้นต้องขออภัยว่าอาจจะมีเสียงรบกวนนะคะ จากการใช้เครื่องจักรแล้วก็เศษฝุ่นนะคะ แต่ว่าอยากพาคุณท่านมาเห็นกระบวนการที่หาชมได้ยากในปัจจุบันนั่นเอง เพราะชิ้นงานของที่นี่แกะสลักด้วยมือทุกชิ้นนะคะ เดี๋ยวหลังจากที่พาเยี่ยมชมเสร็จ เผื่อท่านใดอยากมาทดลองแกะสลักสามารถมาทดลองแกะได้นะคะ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้ดูได้นะคะ เผื่อหลายท่านอยากมาเป็นช่างที่นี่เรารับเรื่อยๆนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราเข้าชมค่ะ